ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ เรียกได้ว่าจะขับไปซื้อน้ำมันนะครับ นี่ก็คือผมขับปลาวานไปโอ้ยปลาวานจะลงข้างทางนะครับผมปกติปลาวานจะเกยตื้นเอ้ยไม่ใช่ปลาวานจะอยู่ในน้ำแล้วก็นี่ปลาวานจะเกยตื้นอันนี้เป็นปลาวานตัวเก่านะไม่ใช่ปลาวานตัวใหม่นะครับ ก็ ขับไปชิวๆครับ ก็เรียกว่าเหนื่อยพอสมควรครับผมแต่ละวันกว่าจะผ่านไปได้ครับผมก็ฝากเพื่อนๆรับชมคลิปไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะลงในเพจอาโคยน้อยหรือว่า YouTube อาโคยน้อยหรือจะเป็น Facebook ผมก็จะเป็นโพสต์แบบชีวิตประจำวันนะครับ ส่วน เขาเรียกว่าอะไร เอ่อ TikTok ต่างๆ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะลงให้เพื่อนๆดูทุกช่องทางและผมจะกลับมาเต็มระบบเพราะว่าตอนนี้ผมเช่าห้องแล้วค่าใช้จ่ายผมก็จะเยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตอนนี้ห้องผมก็ทำการ up step หลายๆอย่างแล้วนะครับ มันก็เลยแบบ หลายอย่างมากครับเพื่อนๆกว่าจะได้กว่าจะลงตัวนะครับผมนะไปเดี๋ยวนี้เราจะขับรถลงหัวหินกันนะครับ แล้วเราจะไปซื้อน้ำมัน E แปดห้า กันคือผมบอกเลยว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะผมนะไปลุยแล้วก็ เพื่อนๆตอนนี้ผมก็ขับอยู่ที่ หนองขอนแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเราก็ขับช้าๆแล้วกัน ก็สำหรับคลิปที่ว่าขับรถที่ว่าไม่มันไม่เคยก็โอเคผมขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ล็อกกิ๊บยึดอันนี้นะครับเพื่อนๆแล้วพอผมไม่ได้ลึกล็อกกิ๊บยกเนี่ย มันก็จะไปเด้งกับเอ่อเขาเรียกว่าขอบหมวกนะครับ แล้วมันก็ตัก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 ขอโทษด้วยนะครับ คือรถคันนี้แม่งใส่เกียร์โคตรยากอะ ใส่เกียร์ยากจ้าน้ำมันเต็มถังครับเพื่อนๆเราไม่พร้อมรุนนะเพราะเราน้ำมันเต็มถังแต่เราจะ รันรันให้เจ็บหนักไปเลยโอ้ ยโอ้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 ยรถอะไรกันครับเนี่ย โอ้โห รถอะไรกันครับเนี่ยขับอะไรกันครับเนี่ยนี่มันต้องขับกันแบบนี้วัยรุ่นเป็นไง สามเก้าเนี่ยเนี่ยมันดังแปลกแปลกแปลกมันตีที่หมวกผมขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ผมไม่ได้ล็อกอันนี้นะแล้วมันก็ตีที่หมวกนะครับเพื่อนๆโอ้โหโคตรเซ็ง ไปเดี๋ยววันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไปหา confirm หรือเปล่าเพราะว่าภารกิจจริงๆของเราคือซื้อน้ำมันนะครับ ถ้าเกิดว่านางอยู่ก็โอเค ถ้าเกิดว่านางอยากเจอนะก็โอเคครับผม ถ้านางไม่อยากเจอก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะไป วัยรุ่นไปเที่ยวกัน มองมองมามองบนฟ้าน้องที่เธอได้เจอ ไปไปไปเจ๊โกจัดไปชุดใหญ่เพชรเพชรเพชร เพชรเพชรเพชร ไปครับผมเมื่อตอนนี้ผมอยู่ที่หนองขอนแล้วนะครับ หนองขอนแล้วก็จะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับผมเดี๋ยวจะถึงปั๊มบ่อไฟแล้วนะอีกประมาณสิบกิโลไปครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่ช่องเขาด่างนะครับ แต่ฝนตกครับเพื่อนๆโอ้โห อย่างเซ็งเลยคือข้างบนมันไม่ตกไงแต่นี่มันอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างล่างฝนตกแล้ว โอ้โหเซ็งจัด ไปก็เขาบอกว่า GoPro สิบมันไม่มันกันน้ำนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเขาบอกว่าน้ำมันไม่เกาะแต่เอาจริงๆก็พังได้นะครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆอย่าประมาทกับ GoPro สิบหรือ GoPro เก้า GoPro แปดเพราะว่าที่ผมรู้ข่าวมานะครับมันช่วยกันน้ำสิบเมตรแต่มันไม่ได้ช่วยกันน้ำฝนเขาเรียกว่าอะไรไอความเย็นนะครับนะมันไม่ได้ช่วยกันตรงจุดนั้นนะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้าทางนี้นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ทางนี้เนี่ยมันจะลัดไปที่ ปั๊มตรงนู้นเลยนะปั๊มบ่อฝ้ายเลยนะครับ แต่ผมจำทางไม่ได้ว่าทางนี้แล้วหลุมมันเยอะ
แอท แปด เค เบ็ท ผมบอกเลยเว็บนี้เนี่ยสมัครรวดเร็วทันใจ แอท แปด เค เบ็ท ผมบอกเลยนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยเป็นที่สุดของที่สุดด้านการเงินนะครับและผมบอกเลยว่าเปิดมานานแล้วมากๆแล้วผมนะถ้าเกิดเพื่อนสนใจเนี่ยก็สามารถแอดไปได้นะครับและที่สำคัญเนี่ยเพื่อนอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับเพราะเขามีสิทธิพิเศษรอเพื่อนๆอยู่อีกเยอะมากๆครับผมและถ้าเกิดเพื่อนฝากครั้งแรกของวันเนี่ยมีโบนัสพิเศษ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกวันด้วยครับและผมบอกเลยนะครับเชิญเพื่อนเนี่ยรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าคอมมิชชั่นนะครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีแจกสามร้อยบาททุกวันนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในกลุ่มนะครับเพื่อนๆสุดยอดไปเลยผมบอกเลยที่นี่ครบจบจริงๆครับผมที่ แอท แปด เค เบ็ท อย่าลืม
ด้วยเออผมจำทางไม่ได้เดี๋ยวเราเอ้ยผมว่าฝนตกแน่เลยวะ confirm ว่าอยากไปหา อยากไปหาคนสำคัญ ที่ฉันเรียกว่าความรักใช่หรือเปล่ารักใช่หรือเปล่า ดูทางนี้ครับเพื่อนๆคือคือคือผมไม่แน่ใจนะว่ากล้องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เอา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  เอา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 เท่าที่ได้แล้วกันนะ นี่พักพัก โอเคครับเพื่อนๆขับชิวๆ ครับโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรทางเขาเยติ ทางเขาปิติอะไรสักอย่างนี่แหละคือคือผมไม่ได้อยู่แถวนี้ไงผมไม่รู้นะครับผมไม่ใช่เด็กหัวหินนะจ๊ะ ว้ายกูลงหลุมแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยลงหลุมเฉยเลย <laughs> ไปครับผมเพื่อนๆนี่นี่วัดเขาอิติเออวัดเขาอิติสุขโตนี่ คือเขาบอกว่าอะไรว่าชื่อที่เป็นพระนะครับจะไม่มีสระ ก็คือจะอ่านแบบ ชื่อผมอะชื่ออะไรแล้วไม่ผมจำไม่ได้ว่ะคือผมไม่แน่ใจนะว่ากล้องมองไหมนะครับผมนะอันนี้เราจะไปทางวัดเขาอิติ ไปเลยดิก็ก็คือมันจะอ้อมอ้อมอ้อมไปเลยนะจนไปถึงโรงพยาบาลนะครับเพื่อนๆเพราะว่าที่เราจะไปซื้อเขาเรียกว่าอะไรที่เราจะไปซื้อน้ำมันนะครับก็คืออยู่ปั๊มน้ำมันบ่อฝ้ายนั่นเองนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดปั๊มน้ำมันบ่อฝ้ายผิดเราก็จะยิงยาวไปชะอำนะครับแต่ผมบอกเลยว่าถ้าไปชะอำเนี่ยผมขับไปทางไฟแดงสองที่ว่าเอ่อห้วยตาแปดจะดีกว่านะครับโอ้ย รีบๆเลี้ยวดิพี่ผมจำทางไม่ได้นะเนี่ยโอ้โห ไปไปต่อกันทางนี้ครับพอเราทะลุจากเขาเยติแล้วนะครับอิติอิตินะเราก็จะมาทะลุตรงนี้นะครับก็คือไฟแดงที่เท่าไหร่ไม่รู้จักซอยหัวหินแต่ว่าเขาเรียกว่าถนนเลียบคลองนะเพื่อนๆแล้วตอนนี้คือฝนตกนะครับเนี่ย ฝนตกโดนเลนโดนอะไรบ้างผมก็ไม่แน่ใจนะคือผมไม่รู้ว่าไมค์ไมค์รอบนี้จะจะดังเติร์ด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 เหมือนที่ผมวิ่งทริปหรือเปล่าถ้าเกิดว่าดังเหมือนที่ผมวิ่งทริปผมก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันมันเสียระบบมันโดนด่านะครับแล้วมันไม่ค่อยโอเคเออเอาแล้วก็ฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและตอนนี้ถ้าเกิดกล้องโดนน้ำอะไรผมคือผมไม่รู้เลยนะก็ยังไงขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับไป เนี่ยมาต้องเช็ดเช็ดเรื่อยๆแล้วผมไม่รู้ว่าผมเช็ดถูกเลนไหมอ่ะเออนะผมแล้วไปอันนี้ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่บ่อฝ้ายแล้วนะครับโดยประมาณนะ ก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไฟแดงไฟไม่ไม่ไม่ใช่อยู่แถวนี้นะครับสำหรับใครที่จะมาอยู่หัวหินนะคือเขารู้จักกันดีแหละเพราะว่าผมว่าไม่ใช่คนหัวหินแต่เอาเป็นว่าใครที่เพิ่งมาเที่ยวหัวหินนะครับก็คือเวลาผมจะมาซื้อน้ำมันเนี่ยผมมาซื้อไกลมากๆและผมจะต้องซื้อแบบยี่สิบสามสิบลิตรเอาไว้ไปเก็บไว้นะครับผมก็แกลลอนเนี้ยเพื่อนๆว่ากี่ลิตรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้นะว่ามันกี่ลิตรนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้าไฟแดงนี้อ่าไฟแดงนี้เนี่ย นะครับผมเราเลี้ยวขวาไปแล้วก็จะไปออก ข้างโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงไปครับผมนะเมื่อกี้ผมดูไฟแดงผิดก็คือจะเป็นไฟแดงนี้นะครับเพื่อนเลี้ยวเข้าไปเลยครับอันนี้จะเป็นไฟแดงซอยโรงพยาบาลนะครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับเพื่อนๆอ่ะโอเค แต่คลิปนี้ก็ดูก่อนนะครับว่าเราจะเป็นคลิปซื้อน้ำมันอย่างเดียวก็ได้นะครับ นี่ฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วย แล้วทางรถไฟเนี่ยนวดตรงนู้นนะครับก็คือโรงพยาบาลนะ นั่นแหละโรงพยาบาลผมก็จองวัคซีนไว้แล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถึงคิวอะคิวผมมันสามหมื่น กว่านะครับแต่ว่าเขาเพิ่งฉีดถึงสองหมื่นสี่อยู่เลย รู้สึกว่ามันยังอีกประมาณหมื่นคิวนะครับถึงจะถึง หมื่นคิวอะถึงจะถึงคิวผมนะครับก็ฝากเพื่อนๆโอ้ย เฮ้ยเฮียรถดับโอ้ยเฮียเฮ้ยปิดกุญแจเฉย โอ้โหปิดกุญแจเฉย ถังน้ำมันห้วยห้วยแค่ ถังน้ำมันนี่ก็โอ้โหปิดกุญแจเฉยผมละสตาร์ทไปเลยเมื่อกี้อยู่รถดับ ไอ้เสื้อตัวสิบบาทครับ ไปดูเสื้อตัวตัวสิบบาทปะเออผมอยากได้เสื้อพอดี เสื้อตัวสิบบาทก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันก่อนละกันเพราะว่าเนี่ยมันทะลุซอยโรงพยาบาลนะครับเพื่อนแล้วถ้าเกิดเราขับอ่ะ โอ้โหพี่ก็ช้าเกินนะ ผมมีธุระอีกเยอะนะพี่โอ้ยเหี้ยลูกนะโอ้ลุมลุมโอ้โหตายละเกือบลงไปเลยอะครับเพื่อนๆโอ้โหใจวิววิวเห็นฉันบ้างไหมเออใครอยู่โรงพยาบาลบ้างคอมเมนต์มาหน่อยครับเออรอเล่นรอเล่นนะอันนี้เป็นโรงพยาบาลที่ว่ารักษาดีพอสมควรนะครับแต่บางครั้งก็รักษา ไม่ถูกไม่ถูกสักเท่าไหร่นะ เออโคตรเซ็งครับผมนะไปนี่นี่นี่แล้วก็เราจะถึงปั๊มแล้วนะครับ ก็คือปั๊มอยู่ข้างหน้า นี่เองไม่ไกลมากนะผมเพื่อนๆปั๊มก็คือจะไกลแล้วเอ้ยใกล้ถึงแล้วนะครับผมรับไปนี่ก็คือปั๊มบ่อฝ้ายนะครับ เราก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวก็ชิวๆเพราะว่าเราจะซื้อน้ำมันสักสี่ร้อยแต่ว่าเอาเป็นโอนแล้วกันครับนี่ E แปดห้า ตอนนี้ขึ้นอยู่ลิตรละ ยี่สิบสามจุดเจ็ดสิบสอง บาทเย็ดเข้แผงจัดเมื่อก่อนเติมกันอยู่ที่แบบสิบเก้าบาท ตอนนี้เป็นยี่สิบสี่แล้วโอ้โห เดี๋ยวขอกดเงินก่อนนะครับแป๊บนึงขอกดเงินก่อนแล้วกัน นี่ เซเว่นนี่ปิดปะ อ่ะขอกดเงินก่อนนะครับเพื่อนๆไป Let's go ใจใจต้องนิ่งครับ <laughs> โอ้โหโกนิวถอนตังแสนหนึ่งเราถอนแค่สองพัน ตายละท่าน เหลือจัด ไปครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ซื้อน้ำมันกันก่อนนะครับเพราะว่า ซื้อสี่ร้อยเนี่ยมันก็ไม่เต็มนะแต่มันก็ได้เยอะอยู่นะครับเรียกได้ว่าเราเอาไปขับ
พี่มาจากไหน
ฮะ
มาจากไหน
มาจาก เนาะ ห้วยมงคล
ที่นู่นไม่มีแปดห้าเลย
ไม่มี มีนู่นแหละก็ชะอำเลย มีชะอำทีเดียว ก็กันถ้าไม่ไม่งั้นก็ขับไป ทางนู้นแล้วก็ออกชะอำ แต่ขี้เกียจ
โอนิวใช่ไหม
ใช่
อ่าจำได้
เออท่านท่านว่าต้องถอดหมวกนะ
ใช่
เออต้องถอดหมวกถึงจะจำได้นะครับ
ใครไม่กล้าถาม
<laughs>
แล้วพี่นิวไปไหนพี่
พี่นิวอยู่มาร์เก็ตมั้งเห็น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 ลง story ถอนตังอยู่อ่ะ
ดีแล้วพี่นิวมาซื้อแปดห้า
ฮะ
มาซื้อแปดห้า
เออ
พี่มานานๆทีเหรอ
ใช่เพราะว่านี่มันอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์
สองอาทิตย์
เออ
อ๋อพี่ไม่ค่อยได้ขับรถกันเลย
ไม่อะทำคลิปตัดคลิปนอนตัดคลิปนอนละ แค่นั้นแหละ นานๆจะมาซื้อที
อะไรนะพี่
นานๆจะมาครั้ง
ใช่
สี่ร้อยก็ใช้ได้เยอะอยู่
ไม่ค่อยได้ขับเลย
เออ นี่ครับก็คือสี่ร้อยนะไปเดี๋ยวเราคิดตังค์หมดครับวันหนึ่งใช้วันละพันห้าพันโอ้หมด หาเงินจากไหนวะเนี่ย สี่ร้อยผมไป จริงๆแบ่งขายได้นะถ้าเกิดเราเราเอาไปข้างบนนะครับผมนะไป โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปยังแถวแถวชะอำนะครับเดี๋ยวผมจะไปล่องใบด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันถูกกฎหมายแล้วใช่ไหมเพราะว่าเราขับมาตั้งไกลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปล่องน้ำมันด้วยแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ระยะทางก็ประมาณสัก เออผมไม่รู้ว่ามันกี่กิโลแต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะกลับออกทางถนนใหญ่บายพาสเพื่อที่จะกลับบ้านกันเลยนะผมนะไปไปล่องใบกันครับไปลุง
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านกันแล้วนะครับนี่ก็คือเราซื้อมาสี่ร้อยบาทสี่ร้อยบาทเนี่ยก็คือจะเต็มถังเลยนี่ นี่นะครับก็คือเกือบเกือบเต็มนะ
โอ้ ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
มองเห็นไหมเนี่ย อ่า
นี่นี่ประมาณนี้
อ่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่าน้องดีมของเราคือตอนนี้น้ำมันหมดจริงๆก็มีลูกเด็กโกนี่แหละทักมาแล้วผมนะว่าขอน้ำมันหน่อยนี่ น้ำมันดีมผมก็คือหมดแล้วจริงๆนะครับเพื่อน
เกลี้ยงเลยเกือบหมดเลย
เออ คือหมดเลยนะเพื่อนๆคือผมบอกเลยน้ำมัน E แปดห้า แถวนี้นะครับมันค่อนข้างจะสตาร์ทอยู่ที่ยี่สิบกิโลนะครับในการไปซื้อนะโดยประมาณก็คือยี่สิบกิโลคือขับไปก็เรียกว่าชั่วโมงชั่วโมงกว่านะครับกว่าจะได้มาก็เราก็ต้องซื้อมากักตุนเอาไว้ถ้าเกิดเพื่อนๆ อยู่แถวหัวหินก็น่าจะรู้กันดีนะว่าน้ำมัน E แปดห้า เนี่ยมันอยู่ที่บางร้านแค่นั้นที่จะมีนะครับส่วนรถที่เขาไล่กันที่รถแรงๆอะไรก็คือไล่ E แปดห้า หมดเลย ไล่ E แปดห้า แต่ปั๊มอยู่โคตรพ่อโคตรแม่ไก่แบบนี้ก็ไม่เอาแต่ผมบอกเลยนะถ้าอันนี้คือมันอยู่ที่หัวหินไงแต่ถ้าเราจะขับไปแบบว่าไปเที่ยวเพชรไปเที่ยวลาดลีอะไรอย่างเงี้ยคือปั๊มมันมีตลอดนะครับก็คือปั๊มนี้ไม่มีปั๊มสองก็มีอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยครับและเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. Boys will be, boys will be, boys will be, boys will be boys. But girls will be women. I'm sure if there's something that I can't find the words to say, I know that there will be.